ก็สวัสดีนะครับพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ทุกที่นะครับ ทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศ อาจจะมีเสียงรบกวนแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าก็ทำคลิปอยู่ในสวนนะครับ อยู่ในสวน แต่ละอาทิตย์นะครับ ผมเข้าตลาดนะครับ ส้มป่อยน้อยพฤหัสนะครับ แล้วก็ศุกร์นะครับ แล้วก็แยกกันชั่งในช่วงบ่ายนะครับ วันศุกร์ แล้วก็เสาร์นะครับนะ ผมก็จะทำคลิป ก่อนอื่นนะครับ ราคาที่ผมขึ้นให้เป็นราคาซื้อขายจริงนะครับ ของอันดับ 1 อันดับ 1 3 อาทิตย์แล้วยังเป็นควายอยู่นะครับ ขายดีรับซื้อบ่อั้นนะครับ เทียบกันตัวต่อตัวนะครับ วัวหนึ่งตัว ควายหนึ่งตัวนี่นะครับ เวียดนามต้องเดินใส่ควายนะครับ เดินใส่ควาย ถามราคาควายนะครับ งัวเอาไว้ทีหลังนะครับ เขาสิมีความอยากได้ควายมากกว่าวัวนะครับ หลายเท่าตัวเลยนะครับนะ อยากได้วัวนะครับ อยากได้ควายมากกว่านะครับ บอกง่ายๆ นะครับ นี่ราคาซื้อขายจริงนะครับ ที่ผมขึ้นให้ ผมสิจัดอันดับนะครับ จัดอันดับว่าขายดีนะครับ 3 2 1 นะครับ 3 2 1 นะครับ ซึ่งเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับ เป็นแนวทางกันแล้วกัน 3 2 1 ยังเป็นของอาทิตย์ที่แล้วอยู่นะครับนะ ยังเป็นของอาทิตย์ที่แล้วอยู่พี่น้อง อันดับ 3 ยังเป็นวัวอ้วนอยู่นะครับ วัวอ้วนอยู่นะครับ ตัวเมียนะครับ ตัวเมียนะครับนะ วัวอ้วนยังขายดี แล้วก็วัวอ้วนบ่ทันแล้วพี่น้องนะครับ ขาดตลาดแล้ว เวียดนามบ่ค่อยได้งัวอ้วนแล้วนะครับนะ ส่วนมากสิได้กลางๆ แน่แหละนะครับ นะ งัวอ้วนบ่ค่อยได้เลยพี่น้องนะครับ จึงมีน้อย แล้วก็อีกกรณีหนึ่งที่ผมขึ้นนะครับ ในปกคลิปนะครับนะ ฮ้องแพงซื้อได้น้อยนะครับ บ่นนะครับนะ บ่ว่าสิเป็นนายฮ้อยต่างถิ่นนะครับนะ นายฮ้อยต่างถิ่นก็บ่นนะครับ นายฮ้อยต่างถิ่นนี่จากร้อยเอ็ดนี่มาหลายพี่น้อง รถหกล้อ ส้มป่อยน้อย รถหกล้อหกคันนะครับ จอดเรียงกันนะครับ หน้าห้องน้ำเลยนะครับ ร้อยเอ็ดนะครับ มาซื้อไปขายต่ออยู่ตลาดบ้านเขานะครับ ตลาดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ถ้าจำบ่ผิดตลาดยังมีตลาดนาแกอยู่อำเภอเมืองบ่นะครับ ออกมาทางธวัชหรือออกมาทางเสลภูมิประมาณนี้นะครับ แต่กะตลาดบ้านดอกไม้นะครับ บ่ฮู้ยังอยู่บ่นะครับ สามแยกไปอำเภอเมืองสรวงนะครับ สามแยกไปอำเภอเมืองสรวง แล้วก็เข้าอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับนะ เพิ่นก็บ่นนะครับนะ นายฮ้อยทางพี้ฮ้องแพงนะครับ นายฮ้อยทางพี้ฮ้องแพง ซื้องัวได้ตัวเดียวนะครับ นายฮ้อยทางศรีเกษนะครับ ทางจังหวัดศรีเกษฮ้องแพงนะครับ ซื้องัวได้ตัวเดียวนะครับ เพิ่นก็บ่นนะครับ นายฮ้อยต่างถิ่นนะครับ นะ มาจากร้อยเอ็ดนี่หลายนะครับ แล้วก็สารคาม กาฬสินธุ์หมู่นี้นะครับ สารคาม กาฬสินธุ์มาเบิดนะครับ นะ แม้กระทั่งบุรีรัมย์ สุรินทร์ก็มานะครับ บุรีรัมย์ สุรินทร์นี่มานะครับ แล้วก็บางนัดก็มาจากขอนแก่น อุดรธานีนะครับนะ ขอนแก่น อุดรธานีก็มานะครับ นะ ซึ่ง มาหานะครับ มาหาในตลาดนี่ไปขายอยู่ตลาดบ้านเพิ่นนะครับ ซึ่งง่ายกว่านะ ง่ายกว่าสิเลาะหาในบ้านนะครับนะ ง่ายกว่าหลายนะครับ ในบ้านเพิ่น ถ้าเพิ่นบ่ขายนี่เพิ่นฮ้องแพงนะครับนะ ในบ้านถ้าบ่ขายนี่ฮ้องแพงนะครับนะ ซื้อบ่ได้นะครับ บางทีไปรอ 2-3 มื้อก็บ่ได้วัวนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ <coughs> บางทีไปรอ 2-3 มื้อก็บ่ได้วัวนะครับ ในบ้าน นายฮ้อยต่างถิ่นเพิ่นก็เลยมาหาในตลาดง่ายกว่านะครับ หาในตลาดง่ายกว่า ซึ่งร้อยเอ็ดนี่มาน่าจะเป็นอันดับ 1 นะครับนะ ร้อยเอ็ดนี่ มาหาไปขายอยู่ตลาดบ้านเพิ่นนะครับนะ รองลงมาก็เป็นอุบลนะครับ อุบลนะ รองลงมาเป็นอุบลนะครับ อุบลนี่สิเป็นการโยกงัวมากกว่านะครับ ซื้อส้มป่อยน้อยไปขายแยกการชั่งนะครับ ซื้อวันศุกร์นะครับ ไปขายวันเสาร์ ซื้อแยกการชั่งวันเสาร์ไปขายอำเภอวารินวันอาทิตย์นะครับ นี่คือสามนัด ถ้าสามนัดบ่ได้ขายคือโละออก โละออกก็คือสิมาโละออกวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ส้มป่อยน้อยนี่งัวราคาก็สิดรอปลงถอยลงนะครับ ส้มป่อยน้อยนะครับ วันจันทร์งัวสิดรอปลง เพราะว่าสามนัดถ้าบ่ได้ขายคือขายออกเลยครับ ขายออกแล้ว แต่ก็ถือว่าบ่ขาดดอก เพราะว่าเพิ่นขายขว้ำไปหลายแล้วครับ ขายเอากำไรไปหลายแล้วครับ ตัวที่ขายออกก็ขายถูกได้ประมาณนั้นนะครับ นี่คือนายฮ้อยบ่น อีกเรื่องหนึ่ง เวียดนามก็บ่นนะครับ เวียดนามก็บ่นพี่น้อง เวียดนามบ่นว่าราคาแพงนะครับ ฮ้องแพงนะครับ แล้วก็ซื้อได้น้อยลงนะครับ แต่เวียดนามเขาใจเย็นเนี่ย เขาบอก ถ้างัวฮ้องแพงๆ นี่ผมเข้าไปสอบถาม เข้าไปพูดคุยกับเวียดนาม เขาบอก ไม่รีบ เขาบอก คันไทยฮ้องแพงเขาก็ซื้อน้อยลง แล้วก็เขาก็ใจเย็นๆ ก่อน เขาบอกนะ เดี๋ยวบ่ได้ขาย เดี๋ยวก็ถอยลงเอง ประมาณนั้นแหละครับ ผมอ่านนะครับ ผมอ่านใจเวียดนามนะครับนะ ใจเย็นๆ นะครับ บ่ฟ้าวบ่รีบนะครับนะ เดี๋ยวไทยบ่ได้ขายนะครับ เดี๋ยวก็ถอยราคาลงเองครับ แม่นอีหลีเลยพี่น้อง เพราะว่าผมเอาขาย ทีแรกก็สิฮ้องแพงไว้ก่อนนะ ฮ้องแพงไว้ก่อน ถ้าบ่ได้ขายเฮาก็ถอยราคาลงนะครับ ถอยลง ถอยลงนะครับนะ เวียดนามนี่เขาอ่าน ว่าง่ายๆ เขาก็ฮู้นะครับว่า ถ้าเวียดบ่ซื้อ คนไทยบ่ซื้อนะครับนะ 20,000 กว่า 30,000 กว่า 40,000 กว่า 5-6 หมื่น ถ้าเวียดบ่ซื้อ คนไทยบ่ซื้อเลยพี่น้องนะครับนะ เวียดเขาฮู้นะครับนะ เฮาก็ใจเย็นๆ ก่อน ใจเย็นๆ เดี๋ยวคนไทยก็ถอยลงเองนะครับ ฮ้องสูงบ่มี ฮ้องสูงบ่ได้ขาย เดี๋ยวก็ถอยลงเองนะครับนะ เขาอ่านขาดเลยนะครับนะ นี่คือตามหัวข้อนะครับนะ ฮ้องแพงซื้อได้น้อยลง เอาอันดับ 2 นะครับ ยังเป็นชาโลเล่นะครับ ชาโลเล่อ้วนนะ อันดับ 2 เป็นชาโลเล่อ้วนนะครับ ตัวเมีย ตัวผู้ก็ได้นะครับนะ เอาหมดนะครับนะ รู้สึกว่าเพิ่นสิเน้นตัวใดตัวหนึ่งอยู่เด้ รู้สึกว่าเพิ่นสิเน้น ตัวบ่แน่ใจนะครับ ตัวผมเอามื้อนี้ผมเอาตัวเมียมาขาย เพิ่นถามว่าตัวผู้ โอ้ เพิ่นเน้นตัวผู้นะครับ ตัวผู้ แต่ก็ใกล้เคียงกันแหละครับนะ ทั้งผู้ทั้งเมีย ขอให้อ้วนเพิ่นเอาเบิดนะครับ ขอให้อ้วนนะครับ เพิ่นเอาเบิดนะครับ สำหรับอันดับ 2 ชาโลเล่นะ ชาโลเล่ ขอให้อ้วนๆ นะพี่น้อง ท้ายใหญ่ๆ ดากเต็มๆ นะครับ ส่วนอันดับ 1 บ่พลิกนะครับ บ่พลิกนะ อันดับ 1 บ่พลิกนะครับ คือควายนะครับ พี่น้องหาเข้าเลยนะครับนะ ขายง่ายนะครับ ขายง่าย ราคาดีกว่างัวอีกนะครับ ควายนะ ขายง่ายพร้อมนะครับ ราคาดีพร้อมนะครับนะ รู้สึกว่าราคาสิดีขึ้นมาหลายนะครับนะ ผมถ่ายตัว 27,000 นาทีที่เท่าไหร่นะ นาทีที่ 3 ที่ 4 เนี่ย 27,000 28,000 สองตัวนะ นั่นอาทิตย์ล่าสุดนี่ 27,000 นี่ ตัวน้อยๆ เองเลยพี่น้องนะ ตัวน้อยๆ กว่าอาทิตย์ก่อนหลายนะครับนะ นั่นหมายความว่าราคาดีขึ้นสำหรับควายนะครับนะ ก็ลองหา ลองแนมหาเบิ่งนะครับ ในบ้านได้หยัง ถ้ามีคนขายก็ลองเอาเข้ามาเบิ่งนะครับนะ เรื่องขายง่ายนี่ขายง่ายแท้นะครับนะ เวียดนามนี่ย่างใส่ย่างใส่โลดนะครับนะ งัวนี่เอาไว้ทีหลัง ถ้าเขามีควายเข้ามานี่ งัวเอาไว้ทีหลังนะ เวียดนามต้องย่างใส่ย่างใส่ควายอย่างเดียวนะครับนะ เพื่อเป็นประโยชน์ เพื่อเป็นแนวทางนะครับนะ คลิปนี้ก็จะลงตอนเช้าๆ นะครับ บางทีก็ลงมื้อละคลิปสองคลิป เพราะว่าผมยังกรอกข้อมูลภาษีบ่ผ่านอยู่พี่น้องนะ ยังเสีย 30 เปอร์เซ็นต์อยู่นะ แต่เหลือ 5 เปอร์เซ็นต์ได้ก็จะดีนะครับ แต่ก็พยายามนะครับ มันติดขัดอยู่นิดๆ หน่อยๆ นะครับนะ ติดขัดอยู่บ่หลาย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ